ไม่จำเป็นจะต้องรอจบแล้วค่อยไปสร้างธุรกิจ แต่คุณสร้างธุรกิจตั้งแต่ตอนเรียนเลย ในหนึ่งคนไม่ได้เก่งอย่างเดียว แต่น้องจะเก่งรอบด้าน และลงลึกไปด้านของการบริหารการเป็นผู้ประกอบการครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรเกรียงไกร สัจจะหฤทัยครับ ตอนนี้เป็นคณบดีคณะการสร้างเจ้าของธุรกิจครับ คณะการสร้างเจ้าของธุรกิจนะครับ เรามุ่งเน้นเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างเจ้าของธุรกิจรุ่นใหม่นะครับ ที่เก่งทางด้านเทคโนโลยีนวัตกรรมนะครับ สามารถเป็นสตาร์ทอัพแล้วก็ประกอบธุรกิจใหม่ๆได้ ของหลักสูตรการเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยเรามุ่งเน้นเกี่ยวกับเรื่องของการสร้าง เพราะเราเชื่อว่าศักยภาพของนักศึกษาทุกคนนะครับมีศักยภาพที่แตกต่างกัน เมื่อนักศึกษาทุกคนมาร่วมกันทำอะไรบางอย่างในการแก้ปัญหา ตั้งแต่ entrepreneurial mindset นะครับให้เขามี mindset การเป็นผู้ประกอบการ เป็นเจ้าของธุรกิจ จากนั้นเราค่อยๆ grooming ขึ้นมาให้เขามีประสบการณ์นะครับผ่านการลงมือทำก็คือ project based learning การที่เด็กได้ลงมือทำตั้งแต่ตอนเรียนนะครับหรือว่าเขาสามารถสร้างธุรกิจของเขาได้ตั้งแต่เรียนเนี่ยก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เขาเกิดความภาคภูมิใจ และสุดท้ายเขาก็จะเป็นเจ้าของธุรกิจรุ่นใหม่ที่ประสบความสำเร็จ ไม่จำเป็นจะต้องรอจบแล้วค่อยไปสร้างธุรกิจ แต่คุณสร้างธุรกิจตั้งแต่ตอนเรียนเลย เพื่อให้เด็กได้ทั้งองค์ความรู้ได้ทั้งประสบการณ์ตรง และที่สำคัญที่สุดครับก็คือได้จิตวิญญาณของการเป็นเจ้าของธุรกิจด้วยครับ เราเชื่อมั่นว่า journey ที่เราตั้งไว้เนี่ยจะทำให้นักศึกษาประสบความสำเร็จได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับ
สวัสดีครับ ชื่อฟุกนะครับ ตอนนี้อยู่ปี สาม คณะการสร้างเจ้าของธุรกิจครับ ตอนนี้ก็กำลังทำโปรเจกต์อยู่ สอง โปรเจกต์ครับ ก็คือแจ็คเก้นเนื้อสัตว์ plant-based จากขนุนอ่อนครับ แล้วก็ Go Auto ที่ทำร่วมกับ Benz บี เค เค Group ครับ คือคณะนี้เนี่ยเนื่องจากว่าตัวฟุกเองเนี่ยสนใจแล้วก็ทำธุรกิจอยู่แล้ว พอเรียนแล้วเหมือนได้เรียนไปด้วยแล้วก็ลงมือทำไปด้วย แล้วอันไหน work ไม่ work ก็คือเรารู้ได้เลย แล้วก็ปรึกษากับโค้ชได้เลยครับ ในส่วนของ support ที่นอกจากจะเป็นการให้คำปรึกษาโปรเจกต์แบบลึกๆแล้วเนี่ยก็คือจะเป็นในเรื่องของเออเรามีความต้องการอะไรหรือว่าเราอยากได้อะไรเพิ่มเติมคณะก็จะ support เพียงแค่เราบอกหรือว่าเราสื่อสารออกไปครับว่าเราต้องการสิ่งนั้น ตัวผมเองเนี่ยเอ่อไม่ชอบการสอบไม่ชอบการสอบแล้วคณะนี้ก็ไม่มีสอบ ประกอบกับว่าเป็น project base ด้วย ซึ่งก็จะได้ลงมือทำตอนแรกก็ศึกษานานอยู่ครับ เพราะว่ามันมีตัวเลือกลังเลระหว่างมรัฐกับว่ามเอกชน แต่ว่าด้วยพอมาดูแล้วตัวหลักสูตร แล้วก็ตัวรูปแบบการเรียนกับสถานที่ที่ใกล้ บี ที เอส ก็เลยเลือกเรียนที่นี่ครับหลาย ๆ คนเนี่ยอาจจะบอกว่าเฮ้ยเรียนมเอกชนเนี่ยเออจะต้องสอบไม่ติดแน่เลยฟุกก็เลยแก้ปัญหาด้วยการแบบไปยื่นมรัฐให้ดูว่าอ่ะอันเนี้ยติดแล้วนะแล้วเราถึงมาเรียนเอกชน เพราะว่าเราอยากเรียนจริง ๆ ครับ ก็เลยรู้สึกว่าเออตัดสินใจถูกแล้วก็เป็นทางของเราครับที่เลือกเรียนคณะนี้
จริงๆคณะก็มีเงินส่วนหนึ่งให้นะครับเป็นเงินสนับสนุน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกก่อนว่าการที่เราทำคณะอันนี้ครับเราวางแผนไว้ตัวนี้อยู่แล้ว ฉะนั้นคณะการสร้างเจ้าของธุรกิจนะครับได้รับคัดเลือกจากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ เป็นศูนย์การสร้างนวัตกร ซึ่งตอนนั้นเป็นมหาวิทยาลัยเอกชนแห่งแรกนะครับที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นศูนย์นี้ อันที่สองครับเราได้รับคัดเลือกของ TED Fund ก็คือกองทุน เท็ด นะครับเขาจะมีงบประมาณสนับสนุนมาให้เช่นในช่วง Idea Stage เนี่ยสนับสนุน หนึ่งแสน บาทนะครับ และก็ช่วง พี โอ ซี ก็คือจัดตั้งบริษัทละมีเงินสนับสนุนให้อีก หนึ่งล้านห้าแสน บาท ฉะนั้นผมถึงบอกว่ามันเป็นโอกาสที่ดีของเด็กๆมาก ผมเชื่อมั่นว่าเงินเหล่านี้มันเป็น Seed Fund อันแรกที่ทำให้เด็กๆเติบโตขึ้นมา ผมมองว่า หนึ่งคนที่จะเข้ามาอยู่ในหลักสูตรเนี่ยครับมันเหมือนเมล็ดพันธุ์ที่เราจะ grooming ทุกคนให้เข้มแข็งแข็งแรง มีทั้งองค์ความรู้ มีทั้งสมรรถนะ และก็มีทั้งความเชื่อมั่นในตัวเองว่าวันหนึ่งเราจะสำเร็จในระดับโลกนะครับ เราเตรียมความพร้อมตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำนะครับ ต้นน้ำก็คือเราเปิดรับทั้งนักศึกษาที่ยังไม่มีไอเดียนะครับ แล้วก็นักศึกษาที่มีไอเดียแล้ว เราเปิดรับเปิดกว้างนะครับ เพื่อให้นักศึกษาได้เข้ามาเรียนรู้ร่วมกันนะครับจากนั้นด้วยเครือข่ายของมหาวิทยาลัยครับ ในตัวของหลักสูตรระยะสั้นต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น เอ บี ซี ดี เอฟ หรือว่าหลักสูตร The Story ระยะสั้นต่างๆนะครับ ก็จะเป็นเครือข่ายที่ดีนะครับ ที่จะเป็นพี่ๆผู้ประกอบการ พี่ๆเจ้าของธุรกิจมาให้โจทย์กับน้องๆนะครับ มาช่วย grooming มาช่วย train น้องๆด้วย ผมว่าอันเนี้ยก็เป็นจุดแข็งด้วยของคณะแล้วก็ของมหาวิทยาลัยนะครับ ที่เรามีเครือข่ายที่เยอะมากนะครับ ในการดูแลแล้วก็ในการ support นักศึกษาครับ และสุดท้ายปลายน้ำครับ เราส่งจนกระทั่งน้องสามารถดำเนินการนะครับ แล้วก็สร้างธุรกิจได้จริงๆ คือถ้าเกิดน้องยังไม่อยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจ น้องก็ยังไปเป็นที่ปรึกษาได้ ไปเป็น อาร์ แอนด์ ดี ไปเป็น Project Manager ได้อย่างเงี้ยครับ ก็หลายๆอย่างมันก็ตอบโจทย์ในหนึ่งคน ฉะนั้นในหนึ่งคนไม่ได้เก่งอย่างเดียว แต่น้องจะเก่งรอบด้าน และลงลึกไปด้านของการบริหารการเป็นผู้ประกอบการครับ
ส่วนตัวหนูรู้สึกว่าคุ้มมาก เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันเข้ามาเรียนมันไม่ได้ใช่แค่ว่าเราเรียนแค่ในห้องอะค่ะ มันมีทั้งบางครั้งอาจารย์พาออกไปดูงานนอกห้องด้วย แล้วเหมือนตัวหนูพวกหนูทำโปรเจกต์กันอย่างเงี้ยได้คุยกับอาจารย์ตลอด คือมันไม่ใช่ว่าเราได้ความรู้แค่แบบในห้อง แต่เราได้connection จากที่อาจารย์ช่วยเสริมมาด้วย แล้วก็อาจารย์ช่วยบอกหลายอย่างมากหมายถึงว่าช่วยปูแนวทางให้แบบมันแบบไปได้ราบรื่นมากขึ้นค่ะ เพื่อนแต่ละคนคือเหมือนแบบเขามีไฟมากแล้วมันทำให้เราเหมือนเราอยู่กับคนพลังบวกแบบคนที่เขามีไฟมีเป้าหมายเดียวกันอ่ะมันจะทำให้เราเป็นคนอย่างนั้นมากขึ้นมันทำให้หนูรู้สึกว่ามันทำให้แบบเป้าหมายเราอ่ะมันเดินไปได้ไกลมากขึ้นค่ะ
ถ้าเรายังไม่ได้มีเงินทุนเนี่ยทางคณะก็มี partner แล้วก็ไปจับกับ หน่วยงานภายนอกไม่ว่าจะเป็นกองทุน TED Fund ซึ่งจะสนับสนุนทุนสูงสุดมูลค่าหนึ่งล้านห้าแสนบาท แต่ว่าก็มีกองทุนอื่นๆอีกที่แบบเราสามารถเข้าไปเลือกได้ตามธุรกิจที่เราสนใจครับ โปรเจกต์ของผมได้รับทุนมาครับจากสวทช หรือว่าสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติครับ หนึ่งแสน บาท เนื่องจากว่าเรามีเงินทุนอยู่แล้วบางส่วนที่ได้จากนักลงทุน แล้วก็จะไปเตรียมขอตัว TED Fund เพิ่มเพื่อจะได้ให้เขาอะนอกจากที่เราจะได้ทุนแล้วอะเรายังได้ที่ปรึกษาหรือว่าเราให้เขามาช่วยพิสูจตัวโปรเจกต์ของเราด้วยครับ แล้วก็จะเข้าสู่กระบวนการเตรียมขออย.หลังจากนั้นก็ดูในส่วนของตลาดทำ marketing แล้วก็วางขายครับ ปลายปีนี้นะครับแจ็คเก้นก็จะออกแล้ว ถ้าเพื่อนๆคนไหนหรือว่าใครที่สนใจเกี่ยวกับอาหารสุขภาพที่อร่อยด้วยเนี่ยก็คือไปติดตามได้ที่แจ็คเก้นแล้วก็วางขายตลาดเร็วๆนี้ครับ
จริงๆ แล้วก็มีหลาย ๆ ช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยนะครับ แล้วก็เลือกไปที่คณะการสร้างเจ้าของธุรกิจ หรือว่าโซเชียลมีเดียต่าง ๆ นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี Instagram นะครับ แล้วก็ ไลน์ นะครับ ก็สามารถติดตามได้ในชื่อคณะการสร้างเจ้าของธุรกิจ SPU ครับ หรือถ้าเกิดจะมาเยี่ยมเยียนคณะก็ยินดีนะครับ สามารถมา sit in ลองเรียนก่อนได้เลยครับ ว่าตอนเรียนแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็จะได้เจอรุ่นพี่มาคุยกับพี่ๆมาคุยกับอาจารย์ มาเจอบรรยากาศจริง ๆ ที่ ผมเชื่อว่าสภาพแวดล้อมของ SPU คือสภาพแวดล้อมแห่งการเรียนรู้จริง ๆ เราเชื่อมั่นในนักศึกษาทุกคนเหมือนคอนเซปต์ของมหาวิทยาลัยครับ I believe in you ครับ เพราะเราเชื่อว่าทุกคนเป็นที่หนึ่งได้ในแบบของตนเองครับ